การท่องเที่ยวที่ตราดส่วนใหญ่ก็คงจะเน้นเรื่องการท่องเที่ยวทางทะเล ซึ่งในการท่องเที่ยวทางทะเลนี่คงต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่อาจจะได้รับทั้งความสุขความสวยงาม แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนที่อาจจะยังไม่มีความรู้ ไม่มีความเข้าใจในการที่จะดูแลตัวเอง ดังนั้นเราถึงเจ้าหน้าที่ที่นี่ร่วมกับทางจังหวัดเองก็ได้เห็นความสำคัญในส่วนนี้ ก็เลยได้อาศัยสิ่งที่จุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางเบ้า ซึ่งเป็นจุดที่มีเรือสำหรับการสนับสนุนการท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่จะไปดูดำน้ำดูปะการังเล่นน้ำหรือแม้กระทั่งออกไปตกปลานะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะมีผู้ประกอบกิจการทางเรือค่อนข้างจะเยอะรวมทั้งผู้ประกอบกิจการทางที่พักอาศัยที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้มา เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าจุดนี้โดยเฉพาะบางเบ้าเป็นจุดที่ค่อนข้างไกล ไกลแล้วก็ลำบาก เวลาที่จะใช้ในการเดินทางไปสู่จุดที่จะให้การดูแลที่ใกล้ที่สุดก็คงจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเบ้านะฮะส่วนจุดอื่นที่จะดูแลช่วยได้จะไกลออกไปและการเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะเส้นทางทางถนนค่อนข้างคดเคี้ยวแล้วก็ ถนนค่อนข้างแคบ ข้างๆรอบข้างก็จะเป็นที่ค่อนข้างสูงชัน เพราะฉะนั้นการเดินทางนี้จะต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก ดังนั้นเวลาที่จะเกิดอะไรขึ้นกับนักท่องเที่ยวเรามักจะต้องช่วยกันดูแลให้ถูกวิธี รวมทั้งนักท่องเที่ยวเองก็ต้องรู้วิธีที่จะดูแลตัวเอง เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับ แล้วก็เราก็จะคิดว่าสิ่งที่จะช่วยได้เร็วที่สุดก็คือผู้ประกอบกิจการควรจะมีอาสาสมัครที่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการที่ให้การช่วยเหลือ เพราะว่าการให้การช่วยเหลือเบื้องต้นจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดกับผู้ที่มาท่องเที่ยว ดังนั้นเราถึงได้มีแนวคิดที่จะร่วมกันในการที่จะทำให้ตรงนี้เกิดความรู้ความร่วมมือและความเข้าใจสูงสุด
ในโซนของอ่าวบางเบ้าของเราเนี่ยปัญหาด้านสุขภาพส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะเรามีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกับเราเยอะก็เรื่องปัญหาคือการท่องเที่ยวทางทะเลค่ะแล้วเราก็ได้นำเสนอปัญหานี้แบบว่าชุมชนรับทราบแล้วก็เห็นด้วยก็จะมีเรือที่เข้าร่วมโครงการโดยวิธีการสมัครใจกับเรานะคะที่ดำเนินการตรงนี้แล้วเราก็ดำเนินการในเรือเรามีมุมสุขภาพในเรือเรามีพี่เลี้ยงประจำเรือที่ว่าได้รับการอบรมจากเราเลยการอบรมเนี่ย จะมีการสอนในเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในทุกๆเรื่องนะคะพนักงานเรือของเราเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูทุกๆ4 เดือนเพื่อเพิ่มพูนความรู้นะคะและมุมสุขภาพของเราเนี่ยก็จะมีกระเป๋ายาคุณภาพกระเป๋ายาคุณภาพเนี่ยจะได้รับการตรวจสอบยาจากรพ.สต.บางเบ้าค่ะเพื่อว่า นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเนี่ยจะได้รับการรับประทานยาเมื่อเกิดอุบัติเหตุและฉุกเฉินเนี่ยที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพไม่หมดอายุนะคะแล้วก็เราจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ว่า วิธีการปฏิบัติตัวเมื่อคุณเกิดอุบัติเหตุคุณจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะมีเครื่องวัดความดัน ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถบริหารจัดการวัดความดันได้ด้วยตัวเอง เราจะมีแผ่นป้ายให้แปลผลได้ด้วยตัวเอง โดยใช้ปิงปอง7สีเป็นตัวสื่อว่า ระดับสีที่เท่าไหร่คุณสามารถที่จะลงเล่นน้ำได้ คุณจะต้องมี staff คุณจะต้องมี staff ไปด้วย หรือว่าคุณจะไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ โดยการแปลผลได้ด้วยตัวเองนะคะนักท่องเที่ยวทุกคนจะรู้เลยว่าเขาจะไปได้หรือไม่ได้ โดยที่ พี่เลี้ยงประจำเรือเนี่ยก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ว่าเกิดเหตุเนี่ยก็จะทุกคนจะมีการบริหารแบ่งหน้าที่งานกัน แล้วก็จะรู้ว่าเคสนี้เป็นเคสฉุกเฉินหรือว่าการเจ็บป่วยทั่วไป จะมีผังบอกนักท่องกับพี่เลี้ยงประจำเรืออยู่แล้วค่ะในตรงจุดนี้นะคะ ก็ทุกคนจะสามารถให้ความรู้แล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะคะ
นะครับกลมเลยนะครับ กลมเลยนะครับระวังหัวครับ มันจะมีสายตัวล็อกนี่นะครับตัวนี้นะครับเรารัดให้มันพอดีกับตัวเราครับรัดให้มันแน่นๆนะครับผมมันจะมีตัวนี้นะครับตัวนี้รัดเข้าไปนะครับแล้วก็มี นะครับตัวนี้นะครับสำหรับดึงนะครับให้มันแน่นนะครับผมให้มันรัดเข้ากับตัวเราพอดีนะครับโดยเวลาเราลงน้ำนะครับมันจะไม่โด่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ลองดูนะครับรัดสายทุกตัวนะครับตัวล็อกนะครับผม โอเค
ไม่ต้องเน้นมากก็ได้
โอเค โอเคนะครับแล้วก็นะครับเวลาเราน้ำนะครับสำคัญคือสายรัดเป้านะครับข้างหลังนะครับตัวนี้นะครับสายรัดระหว่างเป้าของเรานะครับเข้าง่ามขามาเลยนะครับผมนะครับ นะครับรัดขึ้นมาปุ๊บ ครับ
นี่ครับลักษณะนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ
โอเค นะครับ โอเคนะครับ แล้วอธิบายใหม่นะครับก่อนแรกนะครับเราจะไปเกาะยักษ์ใหญ่นะครับเกาะแรกนะครับผมใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับไปเกาะแรกนะครับท่านไหนที่ว่ามีโรคประจำตัวนะครับให้ไป เราจะมีเครื่องบริการวัดความดันนะครับบนมุมสุขภาพนะครับผมด้านหน้านะครับแล้วก็มีกระเป๋ายาบนเรือนะครับไว้ฉุกเฉินเพื่อทำแผลให้ทุกท่านนะครับผม นะครับ เพราะว่านะครับเดี๋ยวเวลาเรือเราออกไปนะครับชูชีพตัวนี้นะครับเราก็รัดให้อย่าให้มันแน่นเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอึดอัดนะครับเดี๋ยวเวลาเราลงน้ำเราค่อยเรารัดให้มันแน่นนะครับเพื่อเราลงน้ำมันจะได้ไม่โด่งขึ้นนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับท่านไหนที่ว่าต้องการเข้าห้องน้ำเดินไปด้านหลังเลยนะครับ ท้ายเรือสุดเลยนะครับ ห้องน้ำนะครับ ท่านไหนที่ว่าลงน้ำนะครับ โดนหอยบาดนะครับ มีแผลนะครับ ไปรับทำยากับน้องบนเรือได้เลยนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ มุมสุขภาพนะครับ ด้านหลังเลยนะครับ พนักงานบนเรือนะครับ ไปรับทำแผลได้เลย จะมีกระเป๋ายานะครับ พร้อม ยานะครับผม
แล้วเวลาดำน้ำนี่ต้องระวังอะไรบ้างครับ
พวกหอยนางรมนะครับ ที่มันเกาะติดกับหินนะครับ เปลือกมันจะคมมากยิ่งกว่าใบมีดโกนอีกนะครับ อย่าขึ้นเกาะก่อนแรกนะครับ ให้ดำน้ำอย่างเดียวท่านไหนที่ว่าว่ายน้ำไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานของเราพาพวกท่านไปนะครับผมนะครับแล้วเวลาเดี๋ยวเกาะแรกเกาะที่2นี้นะครับ จะเป็นหาดว่ายน้ำเล่นหาดทรายได้นะครับ เราไปจอดพักทานข้าวนะครับ เพื่อพักผ่อนนะครับ ให้เราทานข้าวประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้อาหารย่อยแล้วค่อยลงน้ำนะครับ เกาะที่2จะเป็นพักผ่อนนะครับ หาดทรายแล้วก็เราจะออกไปเกาะที่3เราจะดำน้ำเหมือนเกาะแรกเกาะยักษ์ใหญ่นะครับ แต่ห้ามขึ้นเกาะเช่นกันนะครับ ให้ดำน้ำอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ ผมเกาะแรกเกาะที่3นะครับเราจะไปเกาะโล้นเกาะยักษ์เล็กนะครับ ผมเกาะที่3นะครับดำน้ำดูปะการังเหมือนกันนะครับ โอเค
เวลาดำน้ำให้ห่างกันสักวานะ
มีฉุกเฉินเป็นตะคริวนะครับ แล้วก็เหนื่อยนะครับ ผมให้ยกมือตะโกนนะครับ ยกมือนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานของเราพาทุกท่านกลับเรือ โดยปลอดภัยนะครับ ผมนะครับโอเคครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ปลอดภัยดีครับ รู้สึก มั่นใจกับ
กับการเดินทาง
การเดินทางครั้งนี้ครับ
ก็เขาบอกว่าแนะนำว่าแบบว่าถ้าโดนหอยบาดอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า มีคนทำแผลให้อะไรเงี้ยค่ะ
เริ่มแรกมีความยากมากเพราะว่าหนึ่งเรื่องของการสื่อสารเพราะว่าพนักงานเรือส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเกือบ 80% เป็นชาวต่างด้าวหรือถือกัมพูชานั่นเองนะคะแต่ว่าเราเริ่มฝึกกันมาเรื่อยๆเราฝึกกันมาเป็นปีค่ะถึงพนักงานเรือถึงจะมีความรู้นะคะแล้วก็เราต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ประกอบการคือเจ้าของประกอบการที่พยายามกระตุ้นและฝึกฝนแล้วเราก็ในแต่ละวันเนี่ยพนักงานเรือจะต้องฝึกทุกๆวันฝึกให้ความรู้ฝึกอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เกิดความเคยชินแล้วก็ช่วยนักท่องเที่ยวได้อย่างถูกต้องโครงการนี้เป็นโครงการที่ส่งผลดีกับทางรพ.สต.เราเป็นอย่างมากค่ะคือปัญหาคือเรื่องของการจมน้ำอุบัติเหตุฉะนั้นในแต่ละวันโดยเฉพาะช่วงหน้า high season ซึ่งมีนักท่องเที่ยวในการเที่ยวกับเราเนี่ยเยอะมากเนี่ยเราจะได้รับ โทรศัพท์แล้วเราต้องวิ่งลงมาเพื่อรับคนไข้ฉุกเฉินอย่างเงี้ยบ่อยมากแต่เมื่อได้ดำเนินการโครงการเนี่ย ทำให้ในเรือสามารถดูแลนักท่องเที่ยวของเขาได้เองโดยตัวเขาเองโดยที่เราเหมือนมาภาระกันแต่ว่าเมื่อเกิดเคสฉุกเฉินจริงๆเนี่ยเราก็จะมีการประสานงานกันทางโทรศัพท์แล้วก็เราก็จะลงมาดำเนินการแล้วนักท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นประโยชน์มากคือนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยมั่นใจและปลอดภัยค่ะภาระงานของรพ.สต.เราก็ลดภาระงานลงไปค่ะในเรื่องจุดนี้ค่ะ